เปิดบ้านทรายเจริญปุระปิดมา ยี่สิบ ปี สู้ผอมจนเห็นกระดูกค่ะ ต้องบอกว่าเผยออกจากประสบการณ์ซึมเศร้าให้หลายคนสงสัย ทรายเจริญปุระกระทั่งมีพลังกายพลังใจ เจ้าตัวออกมาดูแลสุขภาพดีมากขึ้น ฟิตร่างกายให้แข็งแรง ล่าสุดทรายได้โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโออวดหุ่น พร้อมเขียนแคปชั่น แชร์ประสบการณ์ค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงลดลงและผอมลงไปเยอะขนาดนี้กินหน่อยผอมหัวโตแล้ว คืองี้นะมีรูปตามไทม์ไลน์จากปี ห้าเจ็ด หลังจากผ่าคอระยะหนึ่ง ตอนที่ผ่าคอ คืออ้วนกว่าในรูปประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม กิโลเลย แล้วแบบมีกล้ามเพราะขี่ม้า มีซีนที่รบหนักจากพระนเรศวร แต่ในรูปเนี่ยเหลือ สี่สิบแปด อาการ พี ที เอส ดี บวกซึมเศร้า ผอมเหี่ยวมาก คือจากในร่างกายเนี่ยสุดเลยนะ อยู่ๆก็รู้สึกว่ากินยาวันละ ห้าร้อย แคลก็พอ ปีนี้ให้หนูเถอะแม่ หนูสู้มาเยอะแล้ว หยุดยา หยุดดื่ม คือถ้าไม่หยุดเนี่ยคือน็อกแน่ แต่น็อตที่คอคือหัวใจทั้งหมดเลย ไม่ทำไม่ได้ และด้วยวัยก็คือใกล้จะเป็นเมโนพอส ผู้หญิงมีแนวโน้มเสียมวลกระดูก กระดูกพรุนอยู่แล้ว ติดน็อตที่กระดูกตรงคอเอาไว้หกตัวแบบเรายังไงก็ต้องเอามาให้ใกล้เคียงกับน้ำหนักตอนผ่าไว้ก่อน รวมถึงขอเคล็ดปรึกษาเคล็ดลับให้กำลังใจว่า สำหรับพี่ทรายถ้าสมมุติเราหยุดยาต้านเศร้าแล้วจะลดน้ำหนักได้ดีขึ้น ใช่ไหมคะ ช่วงกินยาเนี่ยหนูไม่เคยลดได้เลย ทางด้านทรายได้ตอบกลับไปว่าช่วงเรากินก็ลดไม่ลงแฮะ หยุดแล้วโฟร์ดี ขึ้นขึ้นลงลง ตอนนั้นเนี่ยเราทำงานต้องดูแลทั้งครอบครัว น้องก็ยังเรียนอยู่ พ่อก็ไม่สบายก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ที่รถชนต้องผ่า จริงๆบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไป ทุกวันนี้จ้าตัวเปลี่ยนไปมาก พร้อมดูดีเพราะดูแลตัวเองดีมากขึ้น เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ